จะข้ามก่อนจ้ะ ไปจ้ะ อืม อืม หวานหน่อย พักกินกับห้อง มา แบตก็สิหมดเพราะแบตพี่น้องบ่ได้ชาร์จไว้ ไปจ้ะ อืม ขมอำลำดีขนาดเนื้อขาลาย ปาด ขม ซอยเป็นอันนึงตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ไปเลย ไปจ้ะ อืม อันนี้เนื้อเสือ ไว้ประมาณ เนื้อขาลาย ไม่เดี๋ยวไปยิน ตับ ตอนใหญ่ๆไปเลยค่ะ อืม อืม ไปจ้ะพี่น้อง อืม
พี่น้องซอยจุ๊ไปซอยจุ๊มาลืมเบิ่งไมค์เจ้าของจ้า ถ่านไมค์หมดแหมพี่น้อง อันนี้ก็เบิ่ง เบิ่งแต่รูปไปก็ได้ดอกเนาะ
อืม
ตับตอนใหญ่ใหญ่คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง
ตับ
ฉ่ำฉ่ำหวานหวานเนื้อวัว
แจ่วขมดีขนาด
หัวแต่ฆ่าแล้วพี่น้องนี่
อืม
คำใหญ่ใหญ่ ขอโทษขออภัยกับผู้บ่กินนำเด้อจ้า พู้น อื้อ คำตาสวดไปโลดจ้า คลิปนี้ก็สิบ่ค่อยได้ยินเสียงเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นแหม บ่ได้ยินเสียงเลยจ้า เพราะว่าถ่านไมค์หนูหมด หนูก็บ่ได้เช็กโทรศัพท์มาก่อน จั่งใดก็ขอโทษนำเด้อจ้า นี่ พู้นซดแจ่วเข้าไปนำจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ฟังคลิปฟังเสียงหนูพากย์ไปซะก่อนเนาะจ้า ลืมคาวอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็สิจุเนื้อขาลายจ้ะพี่น้อง เนื้อ